หลังจากที่เราถอดเสื้อฝาไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถอด ฝั่งชุดคาร์ดนะครับ ด้านขวาก็คือก่อนที่จะถอดชุดคาร์ดนะครับก็คือเราต้องถอดพักเท้าก่อน ถอด4ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดผิดเมื่อก่อนตอนผมทำรถใหม่ๆผมถอดผิดนะครับไปถอด4ตัวนอกนี่ไม่ใช่นะครับต้องถอด4ตัวในนี้นะครับ หลังจากที่เราถอดพักเท้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาถอด เบรกครับ อันนี้รถคันนี้แปลงดิสเบรกมานะครับ ถามว่าเราไม่ถอดได้ไหมไม่ถอดก็ได้ครับแต่ว่ามันก็จะเกะกะ ตอนถอดนะครับ โอเคครับ ได้ละ เราก็มาถอด แล้วเราก็มาถอดฝากันเลย ถอดเลยครับ เรียบร้อยถอดมาแล้ว เราก็หยิบนี้ออกมาเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะตำแหน่งมันจะต้องอยู่ mark อยู่แล้ว สังเกตตรงนี้ครับตรงนี้จะมี mark มันจะมี mark เห็นไหมครับ มี mark อยู่ก็คือมันจะต้องตรงกับตรงนี้ครับ ตรงกับขีด แกนเกียร์ สังเกตดูนะครับ ต่อไป ถอดอันไหนก่อนก็ได้ถอดอันนี้ก่อนก็ได้หรือถอดนี้ก่อนก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ก่อน มันหมุนตามใช่ไหมครับแล้วก็ หาอะไรมางัดเฟืองไว้ ปักแบนไว้นะครับ เดี๋ยวนะปักแบนไว้ งัดเฟืองอย่ากระแทกนะครับแค่งัดเฉยๆนิดเดียวมันก็ออกแล้วครับ โอเคครับ ไขเลย คลายน็อต3ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย เราก็มาถอดน็อตตัวนี้นะครับ มันจะมี เหมือนแหวนล็อกอยู่นะครับ เราก็เคาะให้แหวนมันออกจากร่องนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ครับมันอยู่ในร่องเห็นไหมครับ ปกติมันจะมีบล็อกของมันนะครับโดยเฉพาะรถ Honda นะครับแต่ว่ารถคันนี้มีการตีมาแล้วนะครับใช้บล็อกไม่ได้แล้ว ตีมาแล้วก็ตีกลับครับไม่โกง ออกแล้วครับ เราก็เอาแหวนออกมาก่อนครับ หรือประกอบรถ125คลิปนี้ตั้งใจมาทำแบบมีสาระนะครับ <laughs> ไม่ฮานะครับ สาระล้วนๆดูตามแล้วทำได้เลยครับ พื้นฐานเครื่องยนต์ ก็เหมือนกันครับ ลักษณะการถอดก็คล้ายๆกัน โอเคครับ ถอดได้แค่นี้ครับ โอ้อันนี้ก็สึกเป็นร่อง ถอดได้แค่นี้นะครับยังถอดไม่ได้ติดตัวนี้ครับ ถอดชุด <coughs> คัด ต่อเลย หมุน ตรงนี้อันตรายนะครับ คือถ้าไขไม่เป็นถ้าเกิดเราไปไขออกทีละข้างจนสุดเลยนะมันจะหักนะครับ ถ้าเกิดในกรณีลูกค้าใส่สปริงแต่งมามันจะแข็งมากครับเราต้องค่อยๆคลาย เนี่ยครับ ค่อยๆคลาย หลังจากที่คลายมาจน สุดแล้วนะครับให้ตรงนี้มันค้ำแผ่นนี้ไว้นะครับ น็อต3ตัวอยู่มุมนี้ ตรงนี้ไม่มีตัวค้ำอยู่นะครับ สุดแล้ว ขายตัวนี้เลยครับ เอาไปเลยครับ ถามว่าได้แข็งกว่า ยิ่งแข็งมันยิ่งจับดีนะครับแต่ว่าการสึกหรอมันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เหมือนเดิมครับน็อตตัวนี้ ก็ ปกติต้องใช้บล็อก ตัวพิเศษนะครับเครื่องมือพิเศษของ Honda ครับแต่นี้มีการตอกมาแล้วครับ เราก็ตอกกลับครับไม่โกงเหมือนเดิม ตอนประกอบเดี๋ยวเราก็เจียแต่งมันหน่อยครับ หรือไม่ก็ถ้าดีก็เปลี่ยนน็อตใหม่ก็ได้ครับ จำไว้ ถ้าเรากลัวลืมเราก็เอาไว้ด้วยกันเนี่ยครับ เอาไว้ด้วยกัน เราวางไว้ ด้วยกันที่เดียวกัน เสร็จแล้วครับแล้วก็ดึงออกมาพร้อมกัน นี่ครับ เดี๋ยวตอนประกอบมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับขยับได้ มือใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็จะมีบูท2ตัว ออกมาด้วย ตัวหนึ่งบูทรอง นะครับเราก็จำไว้ ตอนประกอบ โอเคนี่ก็ เราถอดเลยก็ได้ครับ แกนเกียร์ เดี๋ยวเราถอดเกียร์เรียบร้อย โอเคเกียร์เรียบร้อยแล้ว เกียร์เราก็ถอดได้เลยครับแกนเกียร์ ก็กดลงหน่อยครับแล้วเราก็ดึงออกมา แล้วก็สตาร์ท มีสปริงตรงนี้ครับเห็นไหมครับก็ เราก็งัด หมุน ออกมา มีพลาสติกไส้ใน ตัวล็อก นะครับล็อกตรงนี้ มีบูชอีกตัวหนึ่งข้างในเราก็จำไว้ ถ้ากลัวลืมแล้วก็ ในกรณีมือใหม่นะครับเราก็ทำไว้อย่างเงี้ยถ้าเรากลัวลืม เราก็หาลวดมาร้อยครับให้มันอยู่สภาพนี้เราจะได้ใส่กลับไปอย่างนี้เลย โอเคฝั่งนี้ก็ อ๋อเหลือเฟืองปั๊มครับ เฟืองปั๊มอีกตัวหนึ่งมันจะ มีตัวล็อกนะครับต้องดูให้ดีนะครับ หล่นหายโอ้ยุ่งเลยครับ มีตัวล็อกเล็กๆอยู่นะครับ ออกมาแล้วครับ นี่ครับมันจะมีบ่า มีริมล็อกอยู่ ริมอย่างนี้ครับ ถอดออกมา ครีมดึงออกมาครับ ริม แล้วก็เอาเก็บไว้ในตำแหน่งที่เรา ทำได้ครับ หาให้เจอ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปถอด ฝั่งจานไฟกัน